สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเคลีก กวางจูเอาชนะทางด้านของแทจอนซิติเซนไป 3-0 โดยกวางจูนั้นได้ 3 ประตูจากคิมฮันกิลนาทีที่ 8 โฮยอนจองนาทีที่ 13 และคุนฮีลีนาทีที่ 63 จบเกมคู่นี้ครับ กวางจูเอาชนะด้านแทจอนซิติเซนไป 3-0 คู่ถัดมาครับ FC โซเสมอทางด้านโปฮังสติลเลอร์ไป 2-2 โดยทางด้าน FC โซนั้นได้ 2 ประตูจากชินจินคิมนาทีที่ 54 และอเล็กซานดราปาโลเซวิสนาทีที่ 68 ส่วนทางด้านโปฮังครับได้ 2 ประตูครับจากทางด้านของโอบาดันครับนาทีที่ 64 และซางแลฮานาทีที่ 94 จบเกมคู่นี้ครับ FC โซเสมอโปฮังสติลเลอร์ไป 2-2 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมัน พาดาบอลเสมอออสนาบูไป 1-1 โดยทางด้านพาดาบอลนั้นได้ 1 ประตูครับจากทางด้านของยันนิสฮอยเออร์นาทีที่ 56 ส่วนทางด้านของออสนาบูนั้นได้ 1 ประตูครับจากทางด้านของฟอรินนาทีที่ 80 จบเกมคู่นี้ครับพาดาบอลเสมอทางด้านออสนาบูไป 1-1 คู่ถัดมาครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินพลิกล็อกพ่ายกับทางด้านเวลเฮนไป 0-1 โดย 1 ประตูในนัดนี้เกิดขึ้นนาทีที่ 92 จากการทำประตูของแลกินเทอร์ จบเกมคู่นี้นะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินพ่ายกับทางด้านเวลเฮนไป 0-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนัดเปิดสนามเชฟฟิลด์เวนเดย์พ่ายกับด้านเซาท์แฮมป์ตันไป 1-2 โดยทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์นั้นได้ 1 ประตูจากลี เกอร์กอรีนาทีที่ 54 ส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันได้ 2 ประตูครับจากทางด้านของอดัมอาร์มสตรองนาทีที่ 8 และเชอดัมนาทีที่ 87 จบเกมคู่นี้นะครับเชฟฟิลด์เวนเดย์พ่ายกับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันไป 1-2 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรฮาโปเอลเคฟาซาเลมนะครับพ่ายกับท่านฮาโปเอลมาโมเล็กไป 2-3 ลาปิดเวียนนะครับพ่ายกับทางด้านของเฟยนูร์ด U19 ไป 0-1 คูสตองจานะครับพ่ายกับด้าน NK ดูลาวานะครับไป 1-4 เคโมเนเซ่พ่ายกับทางด้านเจียนาโอมินิโอไป 1-2 อาราเบสเอาชนะด้านโอซาซูน่าไป 3-2 ฟลาเมงโก U19 เสมอขับบูธ U19 ไป 1-1 เดนบอสเอาชนะด้านเดอะกัปส์คัพไป 2-1 เอมเมนพ่ายกับทางด้าน FC ออสไป 2-3 PSV ยุชนพ่ายกับด้านโรด้า JC ไป 1-3 โคโลนหญิงพ่ายกับด้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมหญิงไป 1-5 ETO กิโอลี่หญิงนะครับพ่ายกับด้านสโลวาโกหญิงไป 0-3 ทางด้านของ ฮีคิโมโกนะครับพ่ายกับด้านแทบซอนสเปอร์ไป0-5 อูเดเนเซ่ U19 เสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด U19 นะครับไป1-1 เทนโตพ่ายกับทางด้านปาเลโมไป0-3 กัมปาลาซิตี้เอาชนะทางด้านของกากาเมกานะครับไป2-0 ชีวาสเปอร์เสมอเคเซ่ลิสเปอร์ไป2-2 FK คาร์ลอสตาเอาชนะด้านของ JDFS นะครับไป5-2 อาโคลีพ่ายกับทางด้านของเลคันเทนนะครับไป1-2 KF เบซานะครับเอาชนะด้านของ FK เทเทคนะครับไป4-1 FC คัมบูนะครับพ่ายกับด้านฟานโบเลียนไป3-4 ทัสนะครับเอาชนะทางด้านของเฟรเดงคูนส์นะครับไป3-1 เว็กไซเอาชนะของ FC ฟอเร่ไป3-1 ดียงเอาชนะบูสนะครับไป1-0 พาเจนดีน่าเสมอพาเซอร์ไลกอสนะครับไป1-1 NAC ไนมาเกนเอาชนะ FC เวนิสไป3-1 เลอมองเสมอเลสตาไป1-1 NK คอเทดนะครับเอาชนะด้านของ Head NK ซีเบนิกไป2-1 เฮลฟอร์ดนะครับเสมอทางด้านของซาเวสไป2-2 โซเลตนะครับเอาชนะทางด้านของชาร์ต เบิร์นนะครับไป1-0 ฮันดิโนยูยิเบตเอาชนะทางด้านของเอดีซานโคโรสยูยิเบตไป3-0 ซาโตลูเสมอ UNFP ไป1-1 โฟเรนา FC เอาชนะฮิเบเนียนไป2-0 เลกาเนสเอาชนะโอซาซูน่าบีไป2-0 ปูกอสพ่ายกับด้านโอซาซูน่านะครับไป1-2 โกเฮดอีเกิลเสมอทางด้านของ AE คิฟฟินนะครับไป2-2 ซิลล่า CF พ่ายกับด้านของโทเลนนะครับไป0-1 KFCO โบช็อตนะครับเสมอทางด้านฟอร์ทูน่าซิตัสไป0-0 อูเอสกาพ่ายกับด้านอันดอร่า CF นะครับไป0-1 FC ลูอองเสมอกับทางด้านของ AF เวสนะครับไป1-1 เรียบายาโดลิดบีเอาชนะด้านของอันมาซานไป1-0 วิลเล่ฟองเซ่พ่ายกับด้านของเอวิยองนะครับไป1-2 NAC เบด้าเสมออรัญญาสเปอร์ไป1-1 KVK ไทแนนนะครับเอาชนะทางด้านของเดแกมสปอร์ตไป1-0 CD Hans นะครับพ่ายกับทางด้านของ AD ซานฮวนไป2-3 เรียอันเอวิเลตนะครับเสมอสปอร์ติ้งคีกอนไป0-0 เฟรปเอาชนะทางด้านของนาซิอองนาวนะครับไป2-1 GD ซาเวดพ่ายกับทางด้านของฟามาริเขาไป0-1 มารีนเอาชนะทางด้านของนานสวีททาวไป3-0 คอร์โดบาเสมอคาดิสไป1-1 อูเดเนเซ่เอาชนะด้านของอัลเลยานไป2-1 CD มอนติโคเสมอทางด้านของบาดาโฮสไป0-0 โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปของเรานะครับและเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับอีกรอบนะครับ ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับพอดีเราสร้างเพจใหม่ขึ้นมานะครับชื่อเพจว่าผลบอลรายวันนะครับในเพจ Facebook นะครับฝากทุกท่านเข้าไปกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ